นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โยจะวัสสะสตังชีเว อปัสสังอมตังปะทัง เอกาหังชีวิตังเสยโย ปัสสโต อมตังปะทันติ ขอโอกาสถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่าน พระโสภณพัฒนบัณฑิต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ร่วม รับฟังพระธรรมเทศนา ดังอาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาคำสอน ของสมเด็จพระชินวรสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธาความเชื่อปัสสาทะความเลื่อมใสของสาธุชนทั้งหลาย ในที่นี้ก็มีท่าน ด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ วิทยาทองดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พลเผ่าเวกเพ็งวิภาส และ สาธุชนทั้งหลายที่ร่วมรับฟังในสถานที่นี้และที่ ในระบบออนไลน์ที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ในขณะนี้ ยกตัวอย่างยก บทพุทธพจน์ขึ้นว่าโยวัสสตังชีเวอปัสสังอมตังปะทัง เอกาหังชีวิตังเสยโยปัสสโต อมตังปะทันติ พระธรรมเทศนาที่จะได้พรรณนาในเรื่องของเจริญ สติเจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ซึ่งหัวข้อธรรมในวันนี้ก็ตรงกับการภาวนา การพัฒนาชีวิต ที่สาธุชนทั้งหลายที่จะต้องได้ รับการพัฒนาเช่นเดียวกันในองค์หลักคำสอนของพุทธชินวรที่ กล่าวว่ากระบุญกริยาวัตถุสามที่มีทาน ศีลภาวนาเป็นเบื้องต้นที่ประจวบเหมาะกันกับท่านทั้งหลาย มาร่วมกันในวันนี้ในวันธรรมสวนะ ที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งที่อยู่ที่วัดที่วาก็ดีได้ร่วมกันไปใส่บาตรภัตตาหารเช้าก็ดี ถวายภัตตาหารเพลในช่วงเวลาต่อไปนี้ก็ดี เบื้องต้นเราก็จะเห็นว่า เราเข้ามา สมาทานศีลเป็นเบื้องต้น แล้วต่อไป เราจะต้องได้ภาวนา ในสติปัฏฐานให้เป็นลำดับต่อไป ซึ่งการภาวนาในสติปัฏฐานนั้น พระพุทธองค์สรรเสริญ ใน การปฏิบัติ เป็นเบื้องต้น ว่า แม้กระทั่งภิกษุสามเณรรูปใด ที่เป็นผู้ที่ฉลาดเป็นผู้ที่รักในตถาคต มีความ เคารพศรัทธาในพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติธรรมอันสมควรที่จะไม่ให้เกิดแก่ เหล่าพระสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อความตั้งมั่นแห่งสัจธรรม ในเบื้องต้นนั้น พุทธองค์บอกว่าการ ตั้งมั่นในสมาธิ ที่มีความตั้งมั่นให้เป็นเอกคตามีความจิตใจเป็นแน่วแน่มีภาวะที่มีจิตเป็นอารมณ์ที่ไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่านนั้น สภาวะของภาวนาเนี่ย ก็จะเกิดในระดับ ขณิกะสมาธิเป็นสมาธิเบื้องต้นที่ ชั่วขณะ มีสมาธิในขั้นต้นที่คนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่การงานในชีวิตประจำวัน ซึ่งได้เป็นผลดีนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจริญวิปัสสนาภาวนา ในเบื้องต้นที่เรามาภาวนานั้น นอกจากจะพาอนุโมทนาภาวนาใหม่ นะดังที่นะพระเดชพระคุณท่านรองอธิการบดีของเราเนี่ย ได้สอนญาติโยมประจำเวลาถวายทานหลังจากถวายทานเสร็จในร่วมการทำบุญทำงานจัดงานพิธีต่างๆในงานในมหาวิทยาลัยนี่ก็ดีในวัดในวาก็ดีท่านจะโปรดญาติโยมอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของภาวนาใหม่นะฮะ ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกัน ประพฤติวัดปฏิบัติตามหลักคำสอนนะของครูบาอาจารย์ก็ดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีซึ่งเป็นในชีวิตประจำวันซึ่งเราที่จะควรระลึกรู้อยู่เสมอด้วยการใช้สติให้เกิดปัญญา ประการที่สองก็คืออุปจารสมาธิ ที่มีความเป็นสมาธิในระดับที่พึงนิวรณ์ได้ก่อนที่จะเข้าสู่ในสภาวะของสมาธิที่เป็นบุพภาค แห่งอัปปนาสมาธิ ที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้เริ่มต้นตั้งแต่เบื้องต้นแล้วในขั้นต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความตั้งมั่น การที่จะลด จากความง่วงเหงาหานอน การที่จะต้องสร้าง จิตให้เกิดศรัทธาความตั้งมั่นในหลักคำสอนไม่เกิดการลังเลสงสัย นี่เป็นประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของอัปปนาสมาธิ ก็จะเกิดความแน่วแน่เมื่อเรามีความตั้งมั่นมีความเชื่อ มีจิตที่เป็นแน่วแน่ในของความตั้งมั่นในหลักคำสอน ไม่เกิดนิวรณ์ไม่เกิดความลังเลสงสัย นี่เป็นความสำคัญของหลักคำสอนของพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ค้นพบ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาอาตมาเดินทางเคยเดินทางไป ถ่ายทอดเผยแผ่พุทธศาสนา ได้สอนกับชาวฝรั่งแล้วชาวฝรั่งจะปฏิบัติตามและจะเห็นจริงนี่คือเรื่องของภาวนาสมาธินี่เป็นเบื้องต้น ชั่วประดิษฐ์ประดาว งูแลบลิ้นช้างวีหูงูแลบลิ้นเนี่ยสัมผัสได้ด้วยการปฏิบัติ สมาธินี่เราภาวนาเนี่ยเราถือว่า เป็นเรื่อง ปกติในชีวิตแต่เรา ไม่หยิบถึงความปกติมาพัฒนา คำว่าปกตินี่คืออะไร สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนคือการมีสติในการใช้ชีวิต ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่น สภาวะของการแพร่เชื้อระบาดของโรคโควิด การมีสมาธิการมีสติ ที่เราจะต้อง ใช้เป็นเรื่องของความสำคัญในการใช้สติไม่ว่าจะเป็นความสะอาดไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสในพื้นที่สัมผัสปนเปื้อนต่างๆนี่เป็นเรื่องของการใช้สติล้วนๆคนที่ ตก เป็นเป้าหมายของเชื้อโรคก็คือคนที่ประมาทเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า ไม่มีความประมาท ในการใช้ชีวิตก็จะเป็นผู้ที่รอดพ้นจากบ่วงแห่งมาร เห็นไหมว่าการ สั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้ เวลาอาตมาสอนกับโยมฝรั่งเหมือนกันโยมฝรั่งก็จะปฏิบัติตามเขาเชื่อว่า ความสลับซับซ้อนของการปฏิบัติของการภาวนาเนี่ย มันกว้างขวาง มันไร้ขีดจำกัดแต่เราสามารถที่จะประคับประคองในสภาวะของจิตของเราได้เราสามารถที่จะควบคุมได้เราสามารถที่จะคอนโทรลได้เพราะว่าการ เชื่อการตั้งมั่นในการสร้างของ ภาวนาเนี่ยมันจะเป็นรูป มันจะเป็นรูปนามมันจะเป็นนามธรรม ที่เราก็พูดกันได้ที่เราว่ากันได้เรากล่าวกันได้เราสอนกันได้แต่เวลามันเกิดขึ้นเป็นของสภาวะของจิต มันมีความเข้มแข็งมันมีความแข็งแรง ซึ่งก็ไปเปรียบไว้กับกระแสน้ำที่เราควบคุม นะเวลาน้ำมันไหลเชี่ยวกระแสจิตก็เหมือนกันกับกระแสน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแฉกเช่นเดียวกันกระแสจิตก็ไม่มีความแตกต่างกันฉันใดก็ฉันนั้นความแข็งแรงความแข็งแกร่งของน้ำ น้ำเนี่ยแม้แต่เป็นหยดน้ำก็สามารถที่จะซึมแทรกลงจาก พื้นวัตถุที่มันแข็งได้มันก็จะทำให้วัตถุนั้นเป็น มีความอ่อนได้ ฝนตกลงมา ลงซึมลงไปสู่พื้นดิน น้ำนะก็เกิดจากน้ำ นะสภาวะก็เกิดเช่นเดียวกันกับจิตใจของมนุษย์นะมนุษย์ก็เกิดการสร้างของสภาวะได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นว่าการขับเคลื่อนของจิตกับกายควบคู่กันไป มีรูปธรรมมีนามธรรม มีความกระด้างมีความวุ่นวายมีความฟุ้งซ่านในจิตในใจก็เป็นเช่นเดียวกัน น้ำก็เป็นเช่นเดียวกันเวลาเราเอาน้ำไปใส่วัตถุให้เป็น รูปสี่เหลี่ยมคือเราเอาน้ำไปใส่ในกล่องแล้วแช่ตู้เย็นก็จะเกิดเป็นน้ำแข็งแต่น้ำที่เกิดจากน้ำที่เรา เกิดน้ำเกิดจากแม่น้ำลำธารเนี่ยก็จะมีสภาวะปนเปื้อนต่างๆแต่เราสามารถที่จะคัดกรองได้เรากรองได้เหมือนกันเหมือนกันฉันใดฉันนั้นจิตของมนุษย์ก็สามารถที่จะกรองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความ วุ่นวายความ ดีงามความสวยงาม มันเกิดจากจิตจากใจเกิดจากการภาวนาเกิดจากการใช้สติเกิดจากการปฏิบัติเกิดจากการอบรมสั่งสอน เราสั่งสอนให้ตัวเองเป็นเช่นไร ในทางของการเดินของสภาวะจิตมันก็จะเหมือนกันกับ ทางเดินของหนู เราคงจะเห็นไหมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะเห็นทางเดินของหนู หนูเวลาเดินไปทางไหนมันก็จะเป็นรอยตรงนั้นมันก็จะเป็นร่องมันก็เดินบ่อยๆเดินบ่อยๆเดินบ่อยๆ จิตของเราก็เหมือนกันการภาวนาก็เหมือนกันถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราตั้งมั่นเราเชื่อมั่นก็จะเกิดความแข็งแรง สิ่งที่จะเปรียบเห็นอีก เปรียบให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปรียบญาณ พุทธองค์ก็เปรียบญาณนะร่างกายนี่เป็นสังขารทางการรวมของ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมนะร่างกายเราก็ผสมกันด้วยธาตุ เมื่อผสมกันด้วยธาตุแล้วก็เห็นว่าการตั้งขึ้นมาด้วยธาตุลม การใช้ยานก็เหมือนกันยานก็เหมือนกับการเติมน้ำมัน รถเราก็ต้องเติมลมเหมือนกันล้อรถเราเติมลมหมดลมก็เลยลมแฟบ ไปไม่ได้ เติมน้ำมันก็เหมือนกันก็ธาตุน้ำเหมือนกัน ยานก็เป็นเช่นนั้นร่างกายกับสังขารของยานก็ประจวบกันบวกกันก็เป็นอย่างนั้นเช่นใด ดังนั้นการที่จะเราที่จะพัฒนาให้เกิดการใช้ชีวิตประจำวันก็คือเราการ ดูง่ายๆการมีสตินะเมื่อมีสติเราก็จะเกิดปัญญา เรามีศีลเป็นเบื้องต้น มีศีลเป็นเบื้องต้นการมีศีลนี่ก็เป็นฐานนะ เราเริ่มจากทานภาวนา ทานศีลภาวนาเรามีการที่จะสร้างฐานให้เราแล้วนะเช่นเดียวกันเพราะเห็นว่าพระพุทธองค์เนี่ย สอนในเรื่องของการสร้างฐาน นะสร้างฐานเพราะฉะนั้นเห็นว่าการสร้างสติปัฏฐาน สติปัฏฐานก็จะเห็นว่าทำให้เราได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนอกจากที่การใช้สมาธิในธรรมดาในเรื่องของการภาวนาธรรมดาเราจะเห็นคำพูดของเรา เวลาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาเข้าวัดมา ภาวนาเอาเด้อภาวนาเอาเด้อนะฮะแม้แต่เวลา คนจะตายเนี่ยนะ ก่อนที่จะจิตที่จะหลุดพ้นไปสู่ สัมปริยภพในโลกอีกเบื้องหน้า เอาภาวนาเอาเด้อนะเพื่อไม่ให้จิตที่ ข้องเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเหนี่ยวรั้งไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่น การที่จะหวงสมบัตินะเวลาตายหวงสมบัติห่วงหลายนะห่วงลูกห่วงหลานนะ จิตก็จะไปข้องเกี่ยวอยู่กว่าจะหลุดพ้นออกไปได้นั่นคือ นะฮะ โมหะจริตนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่านะฮะเราเนี่ยเวลามนุษย์ของเราเนี่ย นะทำจิต ทำกิจวัตรนะทำวัดทำปฏิบัตินะฮะแบบไหน นะเราทำวัดทำปฏิบัติแบบไหนเราจะเห็นหนทางของกระแสจิตเราจะเห็นหนทางของหลักของการใช้ชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้น เวลาเราตั้งมั่น เรายึดมั่นเราถือมั่น เรามี โทสะมีโมหะมีราคะ นะฮะ เราควรที่จะเลือกว่าเราจะยึดปฏิบัติ พัฒนาให้เกิดอะไร พัฒนาต้องให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเห็นว่าความหลงความโลภความโกรธ มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น มันเกิดจากสภาวะของเราฉะนั้นเห็นว่าการเปรียบกับยานการเปรียบกับยนต์การเปรียบกับรูปการเปรียบกับนามการเปรียบกับร่างกายในมนุษย์ มันเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นพระพุทธองค์บอกว่าธรรมะมันเกิดอยู่ในสภาวะ ธรรมะมันเกิดสภาวะ จึงจะเห็นว่ามันลึกซึ้งและมันก็กว้างใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ทดลองเราไม่ปฏิบัติเราจะไม่เห็นผลใดๆทั้งสิ้นมันจะเป็นแค่ นามธรรม แต่ถ้าเราเห็นอยากจะเห็นรูปธรรม ความพัฒนา ความสมัยใหม่ของพุทธศาสนา พุทธองค์ทรงวางรากฐานไว้แล้วว่าเป็นแนวทางของพุทธศาสนาเป็นทางของวิทยาศาสตร์ สามารถที่จะทดลองได้สามารถที่จะนำพาไปปฏิบัติได้ ส่วนที่คนที่ไปทดลองเยอะแยะมากมาย เช่นกสิณ ก็มีการทดลองใช่ไหมฮะการเพ่งเล็ง นะแต่พระพุทธองค์ก็ไม่สรรเสริญให้ไปในทางสุดโต่งอย่างเดียว นะ จะต้องให้เห็นว่าเกิดจากอะไรได้บ้างมีองค์ประกอบอะไรได้บ้าง นอกจากการนั่งแล้วหลับหูหลับตานะภาวนาไปเรื่อยเปื่อยแต่ไม่มีครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ ฉะนั้นเวลาต้องมีครูบาอาจารย์สั่งสอน ครูบาเกิดจากกัลยาณมิตร นะชี้ทางไปในทางที่ถูกนำพาปฏิบัติในสิ่งที่ถูก นะที่จะไม่ให้ไปข้องกับสิ่งที่ไม่ดี ที่จะไม่ให้ข้องไปกับสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสภาวะจิตใจของตนเองและก็สังคม นะฮะ ฉะนั้นแล้วเวลา พุทธองค์สอนว่าอย่าไปสุดโต่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่าไปปฏิบัติอย่าไปทดลองกับอย่างใดอย่างหนึ่ง การทดลองของ หลักของการ กรรมฐานฝึกปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยมีหลายอย่าง นะฮะ มีกสิณมีอสุภะมีอนุสติ อัปปมัญญานะอาหาเรปฏิกูลสัญญา จตุรธาตุอรูปสี่กรรมฐาน ทั้งหลายอย่างนี้มีความแตกต่างแต่ก็มีความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ สุดโต่งนะ แต่ก็แล้วแต่ในความเหมาะสมที่พูดในความเหมาะสมนี่ก็เพราะว่าอะไร เพราะแต่ละคนเนี่ย มีนิสัยที่เป็นพื้นเพเนี่ยไม่เหมือนกัน นะ คนไทยเนี่ยเป็นยังไงคนไทยเนี่ยมีความ ชอบในพุทธศาสนาก็จริง มีความศรัทธาในพุทธศาสนาก็จริงมีความตั้งมั่นในพุทธศาสนาก็จริงเพราะเห็นว่าศาสนานี้ มันมีมาแต่ไหนแต่ไรมันคงอยู่แต่ไหนแต่ไรแต่คำว่าคงอยู่คำว่ามาเนี่ยก็เพราะอะไร เพราะพ่อแม่พาเหตุ พ่อแม่พาทำสืบทอดกันมาแต่ความที่พ่อแม่พาทำก่อนนั้นมันมีศาสนาที่ไม่ใช่พุทธศาสนาก็ มีศาสนาผีมีความเชื่อ ว่า นะ ผีอยู่ป่าผีอยู่ฝ่าผีอยู่นั่นเห็นไหมว่าเวลาจารีตประเพณีก็จะควบคู่กันมาเช่นบุญข้าวสาก บุญข้าวสากเขาเอาไปถิ่มไว้หน้าเอาไปถิ่มไว้ป่าเพราะว่าเชื่อว่านางยักษ์ นะผู้ที่ปกปักรักษาอยู่กับพืชสวนไร่เทือกสวนไร่นาเนี่ย นะที่คอยดูแลข้าวกล้าให้เรา คอยดลบันดาลพอพูดถึงข้าวก็ ลึกลงไปอีกก็ถึงแม่โพสพลงไปอีกเนี่ยความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกสืบทอดกันมา แต่เราก็ไม่ยอมที่จะมีความศึกษาให้ถ่องแท้ว่า อะไร คืออะไร ก็ไม่ใช่ผิดทั้งหมดนะก็ไม่ใช่ผิดทั้งหมดก็ไม่ได้ผิดถูกไปเสียทีเดียว นี่คือที่กล่าวมาเนี่ยก็คือถึงพฤติกรรมพูดถึงนิสัยนะพูดถึงในความชอบในจริตของคน นะจริตของคนเนี่ยจริตรักสวยรักงามจริตราคะจริตเนี่ยมีความรักสวยรักงาม โทสะจริตโมหะจริต นะศรัทธาจริตพุทธจริตวิตกจริต อาการที่มีความแตกต่างกัน ในการแสดงออกมา แต่การภาวนาสติกรรมฐานเนี่ยจะต้องดูให้ออกว่าตัวเองเป็นประเภทไหน นะถ้าโทสะจริตมันมากไป นะฮะ มันมีความโมโหโกธามีความโกรธมากก็มีความประคับประคองควบคุม นะ มีความรักสวยรักงามก็จริงแต่ไม่มีความสะอาดนี่ก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเวลาทั้งหลายทั้งมวลเวลาพระพุทธองค์ ให้ทดลองทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ย จะต้องเลือกให้ได้ว่าแบบไหนและจะต้องควบคู่อะไรจะต้อง จับคู่ให้ได้ว่างั้นเถอะนะฮะถ้าศรัทธาเนี่ยมันจะต้องคู่กับอะไร นะ ศรัทธาเนี่ย คู่กับปัญญาแต่ศรัทธาอย่างเดียวถ้าไม่มีปัญญามาเนี่ยก็เป็น งมงาย เนี่ย นะ ถ้าวิริยะมามันต้องเป็นคู่กับอะไร ถ้าวิริยะคือความเพียร ถ้าเพียรอย่างเดียวแล้วจะต้อง ได้อะไรต่อมา ถ้าศีลกับวิริยะก็ต้องคู่กัน ศีลนี่ก็ต้อง ความวิริยะวิริยะนี่ก็คือความหมั่นเพียร นะศีลเนี่ยก็ต้องบริสุทธิ์ นะบริสุทธิ์ก็คือการขัดเกลา ศีลนี่การขัดเกลา ขัดเกลาในเรื่องของศีลเพราะ พระสงฆ์องค์เณรเนี่ย227ข้อนะโยม5ข้อนะเอาไปเอามาในยุคปัจจุบันเนี่ยทั้ง สัมมาปฏิบัติ โลกปัจจุบันทำให้เราสับสน ในเรื่องของศีล ทำให้เราสับสนในโลกนี้และโลกหน้า โลกในความจริงโลกในความเสมือน คนเราแยกกันไม่ค่อยออก นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกประเด็นหนึ่งเราแยกไม่ออกเพราะเราไม่เคย เอาสติปัฏฐานมาเป็นตัวกำหนด มันเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยการปฏิบัติ สติปัฏฐานเนี่ย เวลาเราภาวนาไปนั่งภาวนาไป เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่มันกำลังจะ run มันก็เครื่องมันก็ทำงานอยู่สมองเราก็ยังทำงานอยู่ นะฮาร์ดดิสก์มันยังหมุนอยู่มันยังเราหลับตาลงก็เหมือนกับเรา พับหน้าจอ sleep ที่เราไปโหมด sleep หน้าจอ แต่เครื่องมันยังทำงานอยู่หน้าจอเราดับไป แต่เครื่องเราทำงานอยู่เหมือนกันนะ ร่างกายมนุษย์เราก็เหมือนกันจิตมนุษย์ก็เป็นฉันใดฉันนั้นนะฮะเราเปิดหน้าจอวูบขึ้นมาไม่รู้มันไอคอนอะไรขึ้นมาเยอะแยะมัน นะ เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันโลกเสมือนก็เหมือนกันจิตเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นะถ้านั่งอยู่ตรงนี้บางทีอาตมาก็นั่งถึง ในศาลาวิหาร วัดนันทิการามก็ได้ว่าการเอาของไปกองไว้แล้วจะมีคนไปทำต่อไหม นะสั่งเณรไว้แล้วว่าดูแลห้องน้ำความสะอาดไม่รู้เขาจะทำกับเรานั่งเราก็นั่งคิดไปว่าเวลากลับไปเนี่ยเราจะต้องไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวมันก็ฟุ้งไปอย่างนั้นมันก็ไปนะจิตมันก็ไปอย่างนั้นแต่ทนเนี่ยนั่งอยู่นี่เหมือนกับโทรศัพท์เหมือนกับคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลยฮะ แต่เราต้องแยกให้ออกถ้าเราดูให้ออกถ้าเราดูออกเราเข้าใจบริบทของสังคมเราเข้าใจบริบทของความเป็นไปในโลกเสมือน อาตมาใช้คำว่าโลกเสมือนนะเพราะมันเหมือนกันเลยนะ เราดูการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะ เราดูโลกเสมือน บางคนก็อาจจะบอกว่า คนนี้ทำไมโพสต์ในเรื่องของเรื่องเลวร้ายโพสต์ในเรื่องของด้านลบโพสต์เรื่อง เนกาทีฟไปให้ดีกว่านี้หน่อยได้ไหมอย่างนี้นะ มันก็บวกกับจริตที่อาตมากล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะมันก็ผสมกันมานะเพราะมันอยู่ในคนนะมันอยู่ในมนุษย์นะแต่ฉันใดฉันนั้น เราจะต้องไม่ว่างเว้นจากการ พัฒนา นะเพราะเราเริ่มต้นแล้ว เรามีซอฟต์แวร์แล้ว เรามีฮาร์ดแวร์แล้วเราจะต้องมีการ มี peopleware ที่สามารถ development ได้อันนี้ก็พูดเรื่องให้ทันสมัยขึ้นนะ เพราะพูดให้ทันสมัยขึ้นให้เราเห็นว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลมันเป็น โลกสมัยใหม่ คำว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยมันจะลึกลงไปอีกมันจะกว้างไปอีกเหมือนกันกับ การพัฒนาสติปัฏฐานเหมือนกันมันกว้างมันเป็น worldwide นะ เราเห็นในเรื่องของความวนเป็น worldwide ในโลกเสมือนในวิถีใหม่เนี่ยตอนนี้เราจะเรียกว่าวิถีใหม่ชีวิตวิถีใหม่อาจารย์พลเผ่าต้องส่ง งานข้อสอบในระบบ e-testing นะมันเป็นโลกเสมือนนะเราไปสามารถเปิด e-testing อ่านได้ทีนี้ นะอาจารย์พลเผ่าสามารถที่จะอ่านใจของนิสิตได้โดยที่นิสิต ทักมาถามว่าเกรดได้เท่าไหร่อ๋อแสดงว่าเด็กมีความกระตือรือร้น นี่คือโลกเสมือนแต่ไม่ได้อยู่ด้วยตรงหน้ากัน เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่สามารถที่จะสื่อสารได้ด้วยจิต วิญญาณ อันนี้มีความแตกต่างหรือมีความเหมือน ไม่มีความเหมือนและไม่มีความแตกต่างมันเป็นไปเองโดยธรรมชาติเห็นไหมว่ามันเป็นเองโดยธรรมชาติ แล้วเราสัมผัสรู้ได้ไหมฮะสัมผัสรู้ได้ เราก็สามารถที่จะสัมผัสรู้ได้ นะเราสามารถที่จะเอาไปแก้ไขได้ไหมในเรื่องของ การประเมินใช่ไหมฮะ ช่วง อาทิตย์นี้เราประเมินความพึงพอใจหรือความ ประเมินในของนิสิตใช่ไหมฮะเราสามารถเอาไปพัฒนาได้ไหม พัฒนาทั้งตัวคณาจารย์และก็พัฒนาทั้งตัวนิสิตนี่คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นะการพัฒนาก็เลยต้องมีการนำมา กลับมา กลับไป วนไปวนมา เหมือนกับวัฏฏะสงสารเห็นไหมเหมือนกับวัฏฏะสงสารเรื่องเหมือนกับปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมอาจารย์ นะมันก็เป็นเช่นนั้นฉันใดฉันนั้นนะ ว่าที่กล่าวมาการนำสติปัฏฐานมาพัฒนาเนี่ย มันเป็น เรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันที่เราจะต้อง คงอยู่และทำให้มันดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไปดียิ่งขึ้นแล้วจุดประสงค์ของหลักของพุทธศาสนาคืออะไรครับ คือการ ให้ตัวเองมีปัญญาแล้วหลุดพ้น จากวัฏสงสาร อันนี้คือเป้าหมายสูงสุด แต่เป้าหมายในชีวิตประจำวันเราต้องการหลุดพ้นจากปัญหา นะสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นปัญหา มันเป็นทุกข์นะฮะ เราจะหลุดพ้นจากทุกข์ เราจะหลุดพ้นจากปัญหาที่มันเกิด ทุกวินาที ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกๆวันได้อย่างไร นั่นคือเรื่องของเทคนิคนะฮะ นั่นคือเรื่องของเทคนิคในการพัฒนา ดังนั้นเวลาเราใช้เทคนิคในการพัฒนาเนี่ยกลไกสำคัญไม่ยากแค่มีสติเป็นกุญแจสำคัญแค่นั้นเอง นะ เทศนาวเสนาในการเป็นที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระอรหันตขีณาสพทั้งหลาย พร้อมทั้งบุญทานการกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้มีขึ้นในครั้งนี้ ขอให้บารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังพระธรรมเทศนา จงประสบสุข ความเจริญ ความงอกงาม ความไพบูลย์ในธุรกิจการงาน คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด ไม่พ้นของวิสัยของมนุษย์แล้วไส ขอให้จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ